ยอมให้กลับหรือมันกลับมาไม่ได้ก็คงต้องยอมอยู่ตรงไหนให้มันอยู่แล้วกัน
ระเบิดความมันสมการรอคอยกับ J20 Anniversary Concert ของเจ้าพ่อเพลงแรปคนแรกของไทย เจ เจตริน วัฒนศิลป์ที่ทำให้ Royal Paragon Hall สยามพารากอนลุกเป็นไฟ ไปกับความสนุกใน Concert ครั้งนี้ เปิด Concert มาพร้อมเสียงกรี๊ดของสาวกเจยุค 90 ได้ลุกขึ้นมาสะบัดอวัยวะ ทั้งเอว สะโพก แขนและขา ในเพลงฝากเลี้ยง ประมาณนี้หรือเปล่า และรอฟอรอที่เจลงทุนขี่เจ็ตสกีเหินฟ้ามา
ขยับสิ่งใดให้ทางคนละคนใหม่ นี่คือรถไฟแห่งความฝัน ให้คนเข้าใจให้รู้ว่ารักสำคัญร่วมทางด้วยกันด้วยรักยกมือหน่อยแล้ว ยังหาใจ ข้างใน ลึกๆที่เธอลืมกัน ไม่จะพูด
ก่อนจะมาโยกกับเพลงจังหวะช้า โดยได้อดีตเพื่อนซีที่ร่วมเต้นในอัลบั้ม 108,009 ทั้งต๊อกสุภกรกิจสุวรรณและมอริสเค ที่มาร่วมเต้นท่าโยกในเพลงคาใจ
บอกกับเขาได้ไหม ว่าให้หันไปก่อน มอง เธอคงจะมองคงจะเห็นคนอย่างเราสักที รวมพลังกันหน่อย
ไดโนเสาร์คือเพลงที่คุณพ่อลูกสี่เลือกมาร้องเพลงร่วมกับลูกชายแสนซน เจ้านาย เจ้าขุน และเจ้าสมุทร ตามมาด้วยลูกสาวที่เกิดจากจิดาภาณลำเลียง น้องจีด้า มาร้องเพลงฮิตของพ่อ ก็ใครมันจะไปรู้ล่ะ ทำให้แฟนเพลงที่ส่งเสียงเชียร์อดยิ้มตามไปกับครอบครัวนี้ไม่ได้ แต่ที่ทำให้ทั้งฮอระเบิดคงหนีไม่พ้นสาวน้อยมหัศจรรย์อามิตาทาทายัง ที่มาโชว์ความเซ็กซี่ หลังจากห่างหายเวทีไปนาน ตามติดมาด้วย Queen of Dance ของไทย ตินา คริสติน่า อากิล่า ที่ขนเพลงฮิตมาร่วมสนุกกับแฟนๆ หยุดพักความมันไปกับเมดเล่เพลงช้าๆอย่างกองไว้ เจ็บไปเจ็บมา อย่างเมื่อลมพัดหวน อยากให้รู้ว่าเหงา
บอกว่าหัวใจ ยังรักเธอ ไปเลยไปไปเลยไปไปเลยไปจะคอยดูแลไปเลยไปใจงอแงตามใจแจ้แล้วก็เลยตามใจ
เซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่กับทัพศิลปินขาแดนซ์ของเมืองไทย เริ่มต้นด้วยฮั่นเดอะสตาร์ 8 อิสริยาภัทรมานพ
จึงมีเสน่ห์เลยมองหน้าตามใจไม่ได้สวยไปทุกสิ่ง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  สวยไปทรงสง่าหน้าตาจริงยิ่งใจมาเปรียบมาเทียบสาวบางโพ
ตู้ดีเรอมาตยกุลกับเพลงสาวบางโพ
ไม่น่าเลยมาหลงรักสาวบางโพสาวบางโพโง่จริงๆยกมือหน่อยเลย
โอเคนะคะแพท แคทริยาอิงลิช เจ็บนิดนิดยาย่าหญิงรัฐาโพงาม มวยนี่คะไชน่าดอล และเจ้าพ่อฮิปฮอปพศนี้โจอี้บอยและเพื่อนๆจากก้านคอคลับ เจเจตรินนักร้องที่ทำวัยรุ่นไทยรู้จักเพลงแรปกับผลงานเพลงอัลบั้มแรกในปี 2534 ที่ใช้ชื่อว่าจอเอะบอมีกลิ่นอายแรปแดนซ์จังหวะสนุกสนานและได้รับการต้อนรับอย่างท่วมท้นในยุคนั้นจนมาถึงอัลบั้ม108,009ก่อนได้รับความนิยมสูงสุดมีเพลงฮิตอย่างยุ่งหนักคาใจ นับเป็นหนึ่งศิลปินที่สร้างกระแสเพลงไทยให้หลากหลายมากขึ้นและวางรากฐานเพลงแรปในสังคมไทย อรรถสินเกียรติงามถ่ายภาพทีมข่าวศิลปะวัฒนธรรมและบันเทิง TNN 24 รายงาน
มอนา
เอ้ย
เสียดาย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ถือว่าเป็น Concert แอโรบิก
จริง
ครับผม
เข้าไปเนี่ย โอ้ยน้ำหนักลดสบายเลย
ครับ
จริงเหรอคะก็
ออกมาถ้าไม่กิน